ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะกำลังดูอยู่ก็คืออาจจะเป็นทั้งคนรุ่นใหม่เป็น New Gen เป็นนักลงทุนใหม่ๆคุณท็อปอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจไหมคะ
ครับก็อย่าท้อครับจริงๆก็ธุรกิจใหม่ๆจริงๆเราก็รู้สึกว่า มีหลายคนถามผมนะว่า Key Success คืออะไรใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า
อืม
Key Success เนี่ยผมรู้สึกว่าอันดับแรกเลยคือ ตัวเราก่อนนะครับตัวเราเองต้องพร้อมก่อนนะครับที่เรารู้ว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยมันความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับถ้าตัวเราคิดว่าโอเคเราพร้อมไม่รีบกับมันนะครับอดทนนะครับแล้วก็อันที่2คือในส่วนของเวลานะครับการที่เราประสบความสำเร็จได้มันไม่ใช่การ
ค่ะ อืม
สร้างก่อเจดีย์ไซน์เนาะนะครับการสร้างพีระมิดการสร้างทุกอย่างยังต้องใช้เวลาเลยอย่างของผมเองอะครับก็ตั้ง80ปีนะครับกว่าเราจะมาถึงจุดนี้เนาะนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับคือทีมนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราการที่เราไปคนเดียวเนี่ยมันจะอาจจะไปได้เร็วในช่วงแรกนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าจะไปแบบยั่งยืนแต่เราไม่ได้อยากได้ไปเร็วครับเราอยากจะอยู่คู่ครัวไทยแบบนี้ไปเป็น 100ปี
อืม ไปเรื่อยๆ
200ปี300ปีครับ